มหาวิทยาลัยสยามได้จัดทำแบบสำรวจเพื่อขอทราบจำนวนผู้ที่สนใจจะเข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ขอเชิญชวน อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา สแกน คิว อาร์ Code โดยใช้อีเมล at siam dot edu เพื่อลงทะเบียน ตั้งแต่บัดนี้ถึงเที่ยงวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภาคฤดูร้อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นักศึกษาสามารถลงทะเบียนล่าช้า และเพิ่มถอนรายวิชา ได้ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์สอง แปดหกแปด หกศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อ ห้าหนึ่งสามหก และ ห้าสองศูนย์แปด
ครับผมก็เทคนิคนะครับของเป็นฟิล์มนะครับในการดูภาพยนตร์เนี่ยนะครับให้พูดถึงเรื่องของธีมนะครับหรือว่าแก่นของความคิด อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคทำให้เราดูหนังสนุกขึ้นนะครับธีมหมายถึงอะไรนะครับธีมก็หมายถึงแก่นของความคิดของเรื่องนั้นๆนะครับอย่างเช่นกระต่ายกับเต่าเนี่ยนะครับ ธีมเนี่ยพูดถึงไม่ว่าคนที่เราจะอ่าเราเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนที่แบบเก่งมากนะครับแต่ว่า เราเป็นคนที่พยายามนะครับก็สามารถ ถึงเส้นชัยก่อนคนที่เก่งแต่ว่าประมาทนะครับในส่วนนี้ธีมหนังจะสนุกไม่สนุกนะครับเราก็สามารถดูที่ธีมได้แต่ว่าเทคนิคคือเราจะต้องนะครับเราจะต้อง ดูหนังนะครับให้จบก่อนนะครับอย่าไปคิดว่าธีมมันคือเรื่องอะไรของเรื่องนี้นะครับมันจะทำให้เราดูหนังไม่สนุกนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อคิดนะครับ ในการที่เทคนิคในการที่ดูหนังให้สนุกแล้วก็มีสาระครับ
ครับก็มีน้องนักศึกษาถามมาว่า ค่าเทอมไม่พอ อาจะทำอย่างไรดีครับ ผมก็ตอบไปว่าก็ลง รายวิชาที่คิดว่าเรา นะครับจะลงได้นะครับอาจจะลงแค่ประมาณ สามสี่ วิชาก็ได้ไม่ต้องลงเยอะจนเกินไป ก็น่าจะพอช่วยประหยัดในส่วนนั้นได้นะครับ อีกข้อหนึ่งนะ มีน้องเขาถามมาว่าหนูไม่อยาก ทำงานกลุ่มอ่ะนะอยากจะทำงานเดี่ยวจะได้ไหมคะ ก็จะตอบว่าถ้าอาจารย์เขามอบหมายงานกลุ่มเนี่ยนะครับ เราก็ ควรจะ ทำงานกลุ่ม กับเพื่อนๆ ก็คือเป็นการฝึกการทำงานเป็นทีม จะได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้น นะครับก็ฝากน้องๆนักศึกษาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ